พบกันอีกครั้งนะครับกับ Money in Box ตอบทุกคำถามเรื่องเงินจาก Inbox ของ A-Academy นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีคำถามสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ การเริ่มต้นจัดพอร์ตออมหุ้นแบบ DCA นะครับว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับคำถามนี้น่าจะ กำลังตรงใจหลายคน เพราะว่าช่วงนี้หุ้นตกใช่ไหมครับ หลายท่านอาจจะมองเป็นโอกาสที่ดีที่จะเริ่มต้นเนาะ ดังนั้นเรามาดูกันนะครับผมจะมีทั้งคำถามที่ได้รับการถามเข้ามาจริงๆนะครับจะตอบให้ตามที่ถามมาแล้วก็จะเสริมในส่วนที่เป็นหลักที่ผมคิดว่าน่าจะประยุกต์ใช้กับหลายๆคนได้นะครับมาดูคำถามกันเลยนะครับ พิมพ์น้องท่านนี้ <laughs> พิมพ์เมลมาแบบติดกันมากเลยนะครับอาจจะอ่านยากนิดนึงนะแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าใครอยากอ่านแบบละเอียดละเอียดช้าๆก็กด pause แล้วอ่านนะครับแต่ผมจะอ่านให้ฟังแบบเป็น เร็วๆแล้วกันเนาะ สรุปก็คือน้องเขามีเงินประมาณ 12,000 นะครับแล้วก็ จะออมได้ประมาณเดือนละ 6,000 ก็ถือว่าสูงทีเดียวนะออมได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้จัดสัดส่วนเป็นจะออมหุ้นนะครับแบบ DCA เดือนละ 3,000 นะครับแล้วก็จะเก็บเป็นเงินสำรองสำหรับลงทุนอสังหาด้วยเดือนละ 2,000 นะครับ แล้วก็เก็บไว้เพื่อลงทุนในหุ้นเดือนละ 1,000 อันนี้น่าจะไม่ใช่ DCA นะครับก็คือจะรอให้ศึกษา วิเคราะห์เองให้ได้ก่อน แล้วก็จะเก็งกำไร 2-4 ปีอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมต้อง 2-4 ปีเนาะ แต่เป็นว่าก็คือมีเงินออม 6,000 เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับก็คือจะออมหุ้นแบบ DCA 3,000 แล้วก็เก็บไว้ทำอสังหา 2,000 แล้วก็จะดูหุ้นรายตัวเนี่ยอีก 1,000 ก็คือน่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับรอเก่งแล้วก็ค่อยจะลงทุน เนาะทีนี้ปัญหาที่มีอยู่เนี่ยก็คือ ตอนนี้ทำได้แค่อันดับ1ก็คือ เดี๋ยวยังไงนะตอนนี้มีอยู่ งงๆนิดนึงก็คือน่าจะมีปัญหาในเรื่องของ การเลือกหุ้นมา DCA เนี่ยแหละครับเพราะว่าน้องเขาบอกว่ายังวิเคราะห์ไม่เป็น ก็ผมเลือกคำถามนี้มาก็เพราะว่ามือใหม่หลายท่านก็อาจจะยังวิเคราะห์ไม่เป็นหรือยังไม่เก่งนะครับ ได้รับคำแนะนำว่าให้ลงกองทุนแต่ผมก็อยากลงทุนเอง ไม่อยากไปลงกองทุนเพราะว่าต้องการผลตอบแทนที่สูงกว่ากองทุน ทำได้แต่ทีนี้เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยระหว่างที่ศึกษาอยู่เนี่ยควรจะทำยังไงดีนะครับ <laughs> เอาหุ้นตัวไหนเนี่ยก่อนดีนะครับมีแนะนำไหมนะครับแล้วก็หรือจะไปลงทุนเซ็ต50เอาไว้แล้วก็พักเงินไว้ในตราสารหนี้ก่อนส่วนหนึ่งดีไหม นะครับไว้พอวิเคราะห์เองได้แล้วก็ค่อยมาปรับพอร์ตใหม่ <laughs> หรือถ้าเป็นไปได้พี่ช่วยจัดพอร์ตแบบ DCA ให้ผมเลยได้ไหมครับโอ้ไม่กล้านะครับ <laughs> กลัวพาขาดทุนนะครับ อ่ะแล้วพอผมศึกษาได้สักปี 2 ปีเนี่ย ผมจะค่อยไปวิเคราะห์แล้วมาปรับพอร์ตเองนะครับอ่ะคำถามประมาณนี้ทุกท่านก็น่าจะพอ get แหละเนาะว่าคำถามก็เป็นของมือใหม่จริงๆนะครับขั้นแรกเนี่ยก็ต้องชื่นชมก่อนว่าเก็บเงินได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็อยากจะมาเริ่มต้นลงทุนเนี่ยจริงๆผมก็ว่าดีหมดนะครับไม่ว่าจะออมในหุ้นหรือว่าจะ แบ่งไปทำอสังหาเนาะ แต่ว่าคำว่าดีหมดเนี่ยมันอยู่บนเงื่อนไขว่าเราเองก็จะต้องมีความรู้มีทักษะเรื่องนั้นจริงๆนะครับการแบ่งเงินอ่ะใครก็แบ่งได้นะแต่ว่าแบ่งแล้วไปทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ทักษะที่เรามีเลยนะครับดังนั้นในการที่ผมจะตอบผมเรียกตัวเองว่าพี่แล้วกันนะเพราะว่าน้องคนนี้น่าจะเป็นน้องผมเยอะอยู่นะครับ ถ้าพี่ตอบเนี่ยก็คือ อย่าทำเกินขอบเขตความสามารถของตัวเองนะครับวันนี้เราทำได้ประมาณไหนที่เราคิดว่าเป็นวิธีที่ดีเนาะเราก็ทำไปก่อน อย่าทำเพียงเพราะว่า มีคนว่าอันนั้นมันดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า skill เราอาจจะยังไม่ถึง นะครับ ความเสียหายมันอาจจะเกิดขึ้นก็เป็นได้เนาะ ก่อนที่จะตอบในเชิงว่าให้เริ่มด้วยอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่อยากให้เห็นในเชิง การเปรียบเทียบก่อนละกันเนาะเพราะว่าในเคสเนี้ย จะมีประเด็นเรื่องว่า ไม่อยากไปกองทุนเพราะว่าคิดว่าหุ้นมันจะได้เยอะกว่า นะครับ เรามาดูในเชิงข้อเท็จจริงก่อนดีกว่านะครับจะได้พอเห็นภาพว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงไหม พี่ตอบได้เร็วๆเลยว่าหุ้นที่โตเร็วกว่ากองทุนมีเยอะแยะนะครับ แต่ที่โตช้ากว่ากองทุนก็มีเยอะแยะเหมือนกัน นะครับ เรามาดูในเชิงสถิติให้เห็นแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะโชว์ผลตอบแทนที่เป็นของกองทุนก่อนนะครับช่วงหลังเนี่ยเวลาดูผลตอบแทนเนี่ยผมจะชอบใช้ Finnomena Fund นะครับ finnomena.com/fund นะครับผมว่าเขาทำเครื่องมือมาดีนะดีกว่า อีกหลายๆที่ที่ทำมาก่อนนะครับก็กดเข้ามาเนาะผมจะพาไปดูผลตอบแทนของกองหุ้นนะครับในที่นี้เนี่ยเราจะมาเลือกที่ประเภทกองทุนรวมนะ ก็จะเลือกไปที่ Equity นะครับ Equity เสร็จเนี่ยจริงๆก็ขยายไปที่ Equity General ก็ได้จริงๆหุ้นไทยมันมี3กลุ่มนะครับ Small Mid Large แล้วก็ General ผมพาดู General ก่อนก็ได้ General ก็คือกองทุนหุ้นไทยทั่วไปที่แบบไม่ได้ฟิกขนาดของหุ้นเอาไว้ว่าจะลงหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กก็คือผสมผสมกัน นะครับ เอาผมไม่เลือกประเภทแล้วกันนะนับรวมมันทั้งหมดแหละนะครับแล้วก็กดไปที่ผลแทน10ปีนะครับ ในนี้ dollar cost ก็ลองเปรียบเทียบสัก10ปีดูแล้วกันเนาะ10ปี นะครับถ้าใครขยันอยากจะกดดู5ปีก็ได้นะครับ 15 ปีนี่มันอาจจะไม่ค่อยมีสถิติให้ดูแล้ว เพราะว่ากองทุนที่อายุถึง 15 ปีมันมีน้อยนะครับเอาเป็นว่าดู 10 ปีเนี่ย เราก็จะเจอกองทุนจำนวนหนึ่งใช่ไหมชื่อก็อาจจะมีคุ้นๆตาอยู่บ้างนะครับ เอาเป็นว่าให้ดูตัวเลขก่อนละกัน ตัวเลขผลตอบแทนเนี่ยก็ประมาณสัก 12.7 สำหรับกองที่ 1 นะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมา 9.8 9.7 9.6 9.3 นะครับ อันนี้จบ 1 หน้านะ ไปหน้า 2 นะครับ รอโหลดนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นเน็ตผมช้านะครับ ตอนนี้ทุกคน work from home ใช่ไหมครับ ก็ใช้เน็ตกันกินดึงเน็ตกันเองนะครับอ่ะหน้า 2 ก็ 9% 8%นะอ่ะดูประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ equity general นะครับ น่าจะพอเห็นภาพแบบประมาณ 8% up เนาะ 8% up กองสูงๆก็ 12 ใช่ไหมครับเมื่อกี้ มาดู equity large cap หน่อยละกัน large cap ก็คือหุ้นใหญ่นะครับ10 ปี เอาหน้าแรกสิ ต้องนั่งหน้าแรกนะครับ หน้าแรกเนี่ย ก็เนี่ยครับประมาณ10%เศษแล้วก็ลดหลั่นลงมา 9%กว่า 8%นะครับ หน้า 2 ก็อยู่ประมาณสัก 7 ครึ่งแล้ว นะครับ ให้ดู general กับ large cap ก็พอ เพราะว่า mid small cap เนี่ยมันเพิ่งตั้งกันไม่กี่ปีนะครับ ไม่มีสถิติ 10 ปีให้ดูหรอกเนาะ จะได้เลขชุดหนึ่งอะครับ ว่าถ้าลงผ่านกองทุนนะ เราเลือกกองทุนเป็นสักหน่อยหนึ่ง ซึ่งเลือกง่ายกว่าหุ้นเยอะเลยนะครับ ผมว่า ก็ 7% up ก็อาจจะพอเห็นได้นะครับ แต่ต้องย้ำนะว่าทำไมเลขมันดูต่ำจังเลยนะครับ นั่นเพราะว่าเรามากดดูผลตอบแทนในช่วงนี้นะครับ วันนี้ 22 เมษายนนะครับ 22 เมษายนเนี่ย หุ้นไทยตกมาจากแถวๆ 1,800 จุดลงมาถึงปัจจุบันก็ประมาณ 1,200 1,300เนี่ยนะครับ ก็ตกลงมาเยอะนะ ดังนั้นเรามากดดูผลตอบแทนในช่วงที่มันกำลังตกนะครับ ตัวเลขมันเลยดูต่ำหน่อย แต่ไม่เป็นไร ดูไว้เพื่อเปรียบเทียบไปเฉย เพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลหุ้นที่เราจะดูเนี่ยมันก็ผลตอบแทนช่วงนี้เหมือนกัน เป็นช่วงเดียวกันนะครับ ตอนนี้โน้ตเลขในใจไว้นะว่า 7% up แล้วกันเนาะ 7% up สูงๆอยู่แถวๆ10 11 ประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่กองทุนหุ้นทำได้ นะครับ และก็มีหลายกองที่ทำได้ด้วย นะครับ ขณะเดียวกันเราจะไปดูผลตอบแทนของหุ้นรายตัวกันนะครับ ก็คือไปที่ morningstarthailand.com นะครับ กดไปที่เมนูที่เขียนว่าหุ้นนะครับ รอโหลดนิดนึงครับ อันนี้ไม่ได้มีตัดต่ออะไรนะครับ ก็รอไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะหนวดเคราเยอะหน่อยนะอยู่แต่บ้าน มาพอกดมาถึงเนี่ยมันก็จะมีรายชื่อหุ้นนะครับ กดมาที่แถบที่3นะครับ ที่เขียนว่าผลตอบแทนระยะยาวนะครับ อยากให้เข้าไปทำเองด้วยเนาะจะได้เห็นภาพนะครับแล้วท่านใดที่มาดูวิดีโอในโอกาสหลังแล้วเนี่ยไม่ใช่ดูสดๆตอนนี้ครับก็จะได้ทำข้อมูลนะตอนนั้นได้ด้วย นะครับมันจะมีผลตอบแทนของหุ้นนะครับ1ปี3ปี5ปี10ปีให้ดูนะในที่นี้เราจะมาเทียบ10ปีกันนะครับผมกดที่ปุ่มกดที่ลิงก์ 10 years annualized เนี่ยนะครับ10ปีเฉลี่ยต่อปี นะครับเพราะว่าค่าของกองทุนเนี่ย10ปีนี้มันก็เป็นค่าเฉลี่ยต่อปีเหมือนกัน นะครับ กดไปหน้าแรกไว้แล้วกันประมาณ 10% 9% 8% นะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ยมีรายชื่อหุ้นให้ดูครับว่าใน10ปีที่ผ่านมานะครับข้อมูลวันเดียวกัน นะครับ หุ้นไหนผลตอบแทนเท่าไหร่บ้างสังเกตนะครับโอ้โห 50% ต่อปี 40% ต่อปี 36% ต่อปีอย่างเงี้ยคือถ้าเราดูหุ้นพวกนี้ครับแล้วเอามาเทียบกับกองทุนนะ ก็ไม่แปลกอะครับที่น้องจะบอกว่าโอ้หุ้นรายตัวมันได้มากกว่า เนาะแต่ว่าอย่าลืมนะหุ้นรายตัวมันมีจำนวนตัวที่มากกว่าเยอะเลยนะครับ ผมให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับเรามาลองกดไปดูนะผมจะกดโชว์แบบ โชว์ทีละ100หุ้นต่อ1หน้านะครับ100 per page เนี่ยนะครับ ถ้าเราโชว์100หุ้นต่อ1หน้าเนี่ยก็จะเริ่มเห็นครับว่า ไอ้หุ้นที่ได้เยอะๆเนี่ยมันก็จะค่อยลดหลั่นลงมาเนาะ ลำดับที่100เนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 12.8% ต่อปี นะครับอ่ะอันนี้ไปดูหน้าต่อไปหน้าถัดไปก็คือลำดับที่101ถึงลำดับที่200นะครับ ลำดับที่101ก็ 12.6 ลำดับที่200เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก7ครึ่งนะครับ7ครึ่ง เนาะเรามองอย่างนี้ก็ได้ว่า หุ้นรายตัวในช่วงเดียวกันเองอะครับตัวที่ได้เยอะๆเนี่ยอาจจะได้ถึง 30-40% ต่อปีแต่ว่านับมาประมาณสัก200อันดับแรกของหุ้นน่ะ ก็จะอยู่ประมาณสัก7ครึ่งเหมือนกันก็พอๆกับกองทุนนะครับ แปลว่าอะไร หุ้นทั้งหมดในตลาดเนี่ยถ้าเอาตามตัวเลขนี้นะครับตัวเลขนี้มันจะมีประมาณ752หุ้นแต่ว่าความจริงอาจจะไม่ถึงเป๊ะๆนะอาจจะมีประมาณ600 600กว่าๆ700ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่า200อันดับแรกเนี่ย200จาก700แล้วกันเนาะ2ใน7นะครับ2ใน7 200จาก700ก็คือประมาณสัก คูณ100เข้าไปประมาณสัก 28% 30% แล้วกันปัดเป็นกลมๆนะครับ3ใน10ของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนาะ3ใน10ของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มีผลตอบแทนค่อนข้าง ดีในระยะ10ปีที่ผ่านมานะครับมีอยู่ประมาณ3ใน10ส่วนอีก7ใน10เนี่ย ก็จะมีผลตอบแทนที่ลดหลั่นลงไปเนาะลองไปดูลำดับล่างๆดูไหมไปดูหน้าต่อไปนะครับ หน้าถัดไป ถัดไปเนี่ย รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ มันก็จะค่อยๆลดจาก7ลงไปเหลือ6ลงไปเหลือ5ลงไปเหลือ4ลงไปเหลือ3 3นี่เท่าๆกับตราสารหนี้แล้วนะครับ ถัดไปอีกอันดับถัดไปนะครับมีไหมถือ10ปีแล้วไม่ได้อะไร ก็มีนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยได้น้อยน้อยจนถึงขั้นติดลบครับถือ10ปีติดลบมีไหมมีนะครับ ผม ก็คือผมจะสรุปให้ประมาณนี้ว่า หุ้นรายตัวมีไหมที่ได้ดี มี ถ้าจะนับกันว่าได้ดีจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าประมาณ3ใน10นะครับของหุ้นทั้งตลาดอันนี้อิงจากสถิติณวันที่กดเนี้ยนะครับ3ใน10เนี่ยที่เป็นหุ้นที่พอใช้ได้ จนถึงขั้นดี นะครับอีก7ใน10เนี่ยก็อาจจะเป็นหุ้นที่แบบไม่ได้ดีนักหรือจนถึงขั้นแย่ นะครับ ดังนั้นกลับไปที่คำถามของน้องเนาะ ว่า ตอนนี้ เราเองยังไม่มีทักษะในเรื่องของการเลือกหุ้นหรือว่าการวิเคราะห์หุ้นนะครับ แล้ว ต้องการที่จะออมหุ้นแล้วหรือต้องการที่จะเริ่มต้นลงทุนสะสมหุ้นแบบ DCA แล้วอย่างเงี้ย ก็ต้องประเมินตรงนี้ครับว่าเราจะเล่นกับสถิตินี้หรือเปล่า สถิติก็คือ3ใน10เป็นหุ้นดีใช่ไหม7ใน10เป็นหุ้นที่ธรรมดาถึงขั้นแย่ นะครับ เรามั่นใจไหมว่าด้วย skill ที่เรามีตอนนี้เราจะค้นหาหุ้น3ใน10ได้ ถ้ามั่นใจก็จะเริ่มต้นด้วยหุ้นรายตัวก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะแนะนำก็คือก็ต้องเป็นหุ้น ไม่ใช่ตัวเดียวอ่ะ อาจจะต้องหลายตัวเพื่อมากระจายความเสี่ยงกันเพราะเราออมในหุ้นตัวเดียวนะครับเกิดหุ้นตัวนั้นกิจการมันแย่ลง หรือถึงขั้นมันไม่สามารถแข่งขันได้ในยุคปัจจุบัน หรือบางตัวอาจจะไม่สามารถผ่านวิกฤตโควิด -19 นี้ไปได้ด้วยซ้ำอย่างเงี้ย เงินที่เราใส่ลงไปในหุ้นเพียงตัวเดียวหรือไม่กี่ตัวเนี่ยมันอาจจะเสียหายได้เยอะนะครับและทำให้เงินเก็บเรามันหายไปถาวรเนาะ ดังนั้นถ้าคิดจะเริ่มด้วยหุ้นรายตัวเลย นะครับอย่างน้อยๆก็ต้องแบ่ง ผมคิดว่าอย่างน้อยๆก็ต้องแบบ 3-4 ตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็ควรจะกระจายอุตสาหกรรมด้วย นะครับไม่ใช่ว่าทำธุรกิจเดียวกันหมดทั้ง4หุ้นเลยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปัญหาของน้องเนี่ยก็คือด้วยเงินเริ่มต้นที่จำกัดนะครับเดือนละ 3,000 อย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่สามารถออมหุ้นได้ 3-4 ตัวอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้บริการกับโบรกเกอร์เจ้าไหนนะครับเพราะว่าแต่ละเจ้าเขาจะมีขั้นต่ำของเขาอยู่ว่าถ้าออมเดือนละเท่านี้บาทเนี่ยเลือกหุ้นได้กี่ตัว เนาะอันนี้ลองไปศึกษาเองนะครับ ดังนั้นสรุปใหม่นะถ้าคิดว่ามั่นใจว่าหาหุ้น3ใน10ตัวเจอ3ใน10เจอเนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยหุ้นรายตัวเลยก็ได้ นะครับแต่ถ้าโดยสถิตินะพี่ว่าโอกาสที่เราจะ หาไม่เจอมันก็มีมาก เพราะว่ามันมีอีก7ใน10ใช่ไหม7ใน10ที่มันเป็นหุ้นที่ไม่ได้ดีนักอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าให้ตอบแบบในฐานะของพี่แนะนำน้องนะครับ ก็อยากให้เริ่มจาก กองทุนจะดีกว่ากองทุนหุ้น นะครับแม้กองทุนหุ้นในระยะยาวอ่ะมันจะไม่มีโอกาสที่จะได้ 40-30% ในแบบที่หุ้นรายตัวบางตัวมันทำได้ นะครับแต่อย่างน้อยในช่วงที่เราเริ่มต้น นะครับมันก็ไม่น่าจะพาเราไปแบบ เสียหายหนักๆได้ขนาดนั้น คือเราก็ไปศึกษาวิธีการเลือกกองทุน เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับศึกษาใน A-Academy ก็มีให้เรียนนะครับหรือเดี๋ยวนี้สื่ออื่นๆเว็บอื่นๆกูรูท่านอื่นๆก็มีอีกหลายท่านที่สอนนะครับในเรื่องของการ เลือกกองทุนหุ้นเนาะ ผมคิดว่าเริ่มต้นด้วยกองทุนหุ้นยังจะดูดีกว่า นะครับแล้วก็ค่อยๆสะสมพลังวัดสะสมประสบการณ์ ในเรื่องของการวิเคราะห์หุ้นรายตัวไป นะครับแล้วก็ พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยเริ่มอันนี้คือถ้าตอบแบบตามตรงนะครับตามคำถามที่ถามมาเนาะ ตัวพี่เอียงไปทางให้เริ่มด้วยกองทุนหุ้นมากกว่าสำหรับมือใหม่ นะครับ แล้วก็เลยโชว์สถิติให้ดูด้วยจะได้ประกอบไม่ใช่พูดลอยๆนะครับ ถ้าเสริมอีกนิดนึงก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยหุ้นรายตัวมันยากขึ้นเยอะด้วยครับเพราะว่าการแข่งขันของธุรกิจในยุคนี้มันสมมุติว่าเราลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยมันไม่ใช่แข่งขันแต่กับหุ้นไทยแล้วไง เพราะว่าโลกมันพรมแดนมันเปิดใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เราบริโภคเรากินเราใช้ service แล้วก็สินค้าของบริษัทในต่างประเทศเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่ง มันแปลว่าหุ้นไทยที่เราเลือกไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะเพราะว่าการแข่งขันมันเข้ามาจากข้างนอกอย่างเงี้ยครับ หุ้นที่ดีก็อาจจะมีน้อยลงหรืออ่านยากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้น หน้าที่เนี้ยจริงๆถ้า เป็น fund manager หรือผู้จัดการกองทุนทำให้เขาอาจจะทำได้ดีกว่าคนที่เพิ่งเริ่ม นะครับถ้าอันนี้ถ้าจะเสริมเนาะ แต่ถ้าจะให้เป็นกรอบ นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปเลยเอาในความเห็นผมนะผมทำกรอบมาประมาณนี้ครับ ก็คือถ้ามือใหม่ จะเริ่มต้นจัดพอร์ตออมหุ้นแบบ DCA ก็คือทยอยซื้อสะสมเป็นเดือนๆเนี่ยจริงๆอ่ะผมอยากให้เริ่มตาม step นี้นะครับ1คือ <laughs> อย่าเพิ่งลงทุน cash flow ต้องดีก่อนแปลว่ากระแสเงินสดต้องบวกก่อน รายรับมากกว่ารายจ่ายสม่ำเสมอ ถ้ารายรับมากกว่ารายจ่ายก็คือจะมีเงินออมเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีการลงทุนแบบ DCA เนี่ยมันอาศัย เม็ดเงินที่ใหม่ที่เข้ามาเฉลี่ยซื้อสะสมไปเรื่อยๆ โดยหวังว่าหุ้นหรือกองทุนหุ้นนั้นมันจะเติบโตในระยะยาวใช่ไหมครับ ดังนั้น ข้อแรกอันนี้เงื่อนไขสำคัญ บางคน cash flow ยังไม่ดีเลยจะมาลงทุนแล้ว นะครับ ไปแก้ตรงนี้ก่อนเนาะ ขั้นต่อมานะครับ เงินสำรองมีพอหรือยัง เงินสำรองคือเงินที่เราไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ไม่ใช่ถึงเวลาก็จะต้องมาถอนออกจากพอร์ตหุ้นไปใช้อะไรเงี้ยครับ อย่างนั้นหุ้นมันจะโตมันก็ไม่ได้โตสักที เพราะว่าพอมันจะโตมันก็ถูกถอน พอมันจะโตมันก็ถูกถอนอะไรเงี้ยนะครับ เก็บเงินสำรองให้พอก่อน ถ้า 2 ข้อแรกผ่านแล้วนะครับ อยากจะเริ่มลงทุน DCA หุ้นเนี่ย ก็เริ่มได้เลยนะครับ เริ่มจากกองทุนรวมก่อนในความเห็นผมนะ ใช้คำว่าความเห็นเพราะว่าบางคนไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นชื่อว่าความเห็นก็คือแต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน นะครับ ผมคิดด้วยสถิติที่ยกมา ทั้งหมดที่กล่าวมาก่อนหน้าเนี่ย ผมคิดว่าสำหรับมือใหม่นะเริ่มจากกองทุนรวมก่อน ให้เราได้รู้จักความผันผวน รู้จักภาวะตลาด ได้ลงทุนในเครื่องมือที่โอกาสผิดพลาดน้อยกว่า นะครับ แม้จะกำไรไม่มากเท่า แต่โอกาสผิดพลาดมันน้อยกว่า ทำให้เราได้เขาเรียกว่าได้เข้าสู่ตลาด เร็วขึ้น โอกาสเสียหายน้อย ก็จะช่วยให้เรามีชั่วโมงบินนะครับ ถ้าสนใจหุ้นรายตัว ให้แบ่งเวลา นะครับ ไปศึกษาควบคู่ไปด้วย สนใจแนวไหนนะครับ ดูปัจจัยพื้นฐานแนว VI แนวเทคนิค แนวอื่นๆนะครับ ไปลองศึกษานะครับ ศึกษาไปได้สักระยะ เริ่มเลือกหุ้นเป็น เริ่มมองเป็น ก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าออมอยู่เดือนละ 6,000 ใช่ไหม ก็อาจจะเริ่มแบ่งเงินส่วนหนึ่งเนาะ 1,000 บาท 2,000 บาทนะครับ ไปลองลงทุนในหุ้นรายตัวอยู่ดูนะครับ ถ้า DCA ก็ DCA หุ้นรายตัวนี่แหละ นะครับ มันมีความต่างระหว่างการลองด้วยเงินจริงนะกับการลองด้วยเงินกระดาษหรือว่าเงินในหัวนะครับ เพราะว่า พอใส่เงินจริงเข้าไปเนี่ยมันมีอารมณ์มีความรู้สึกมีความโลภความกลัวอะไรเข้ามา แล้วความจริงจังในการวิเคราะห์มันจะมีมากขึ้นนะครับ ดังนั้นพอถึงจุดนี้เราจะเริ่มมีสัดส่วนแล้วว่าส่วนที่เป็นกองทุนที่เราเริ่มมาก่อน นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นหุ้นรายตัวที่เราเริ่มแบ่งไปเป็นส่วนน้อยเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเรายังคงศึกษาต่อไปเรื่อยๆ ฝึกต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่เป็นหุ้นรายตัวมันควรจะเก่งขึ้น นะครับ ถ้ามันเก่งขึ้นเราก็ค่อยมา step ต่อมา ก็คือก็ค่อยๆแบ่งมามากขึ้น นะครับ จนเมื่อเรามั่นใจว่าเราเก่งจริงๆ มีทักษะในหุ้นรายตัวจริงๆ ก็จะไม่เหลือกองทุนหุ้นเลยก็ได้นะครับ ก็มาหุ้นรายตัวอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ย ประสบการณ์ของตัวผมนะครับ ผมเองเริ่มต้นเนี่ย เอาจริงๆผมก็เริ่มจาก กองทุนก่อนนะครับ เริ่มมาได้สักพักหนึ่งไม่กี่เดือนหรอกนะครับ ก็อารมณ์เหมือนน้องที่ถามมานี่แหละ ก็คือมันไฟแรงเนาะมันกระหาย ศึกษาอยากลองนะครับ ก็มาหุ้นรายตัว นะครับ ก็ค่อยๆทำมาผมอาจจะไม่ได้แนะนำเหมือนที่ผมเขียนตรงนี้นะเพราะตอนนั้นเนี่ยผมลงกองทุนไปแป๊บเดียว แล้วพอจะย้ายก็ย้ายมาหุ้นรายตัวหมดเลย นะครับอาจจะเป็นเรื่องพลาดก็ได้นะเพราะว่าในช่วงนั้นน่ะจริงๆถ้าลงกองทุนไปต่อก็อาจจะดีก็ได้ เพราะช่วงแรกของหุ้นรายตัวเรายังไม่เก่งไงพอเราย้ายเงินมาทั้งหมดนะครับมันก็เลยเลือกถูกบ้างผิดบ้างนะครับ แต่เป็นว่าผมเริ่มอย่างนั้นมาก็ทำมาทำมาจนถึงจุดหนึ่งทักษะมันเพิ่มขึ้นพอร์ตเราก็มีแต่หุ้นรายตัว นะครับก็ตามสไลด์ที่เขียนไว้นี่แหละแต่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมลงทุนมาเนี่ยเข้าปีที่16แล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยหุ้นรายตัวผมลดลงเรื่อยๆ จนเหลือเป็นกองทุนเป็นหลักแล้วเพราะว่าเอาตรงผมยอมรับเลยว่าตลาดมันยากขึ้นแล้วเราไม่ได้มีไฟหรือเวลาในการติดตามหรือ ความสามารถ จะบอกว่า passion เหมือนเมื่อก่อน passion ในการเจาะเข้าไปดูเป็นบริษัทบริษัทแล้วติดตามมันใกล้ชิดอย่างเงี้ยครับมันลดลงเยอะเนาะยิ่งพอมีลูกมีครอบครัวมีอะไรเนี่ยอย่างพอร์ตเรามันก็โตขึ้นใช่ไหม มันก็ อยู่ในระดับที่เรารู้สึกว่า มันก็อยู่ได้ความขี้เกียจมันก็มาครับ ปัจจุบันผมก็ใช้กองทุนซะเยอะ เนาะ มันอาจจะกลับทางกันกับที่เล่าให้ฟังแต่ว่าที่เล่าก็เพื่อจะบอกว่า ก็ดูให้เหมาะกับตัวเราอะครับแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่จริง พี่ก็แนะนำว่าเริ่มตามโฟลว์เนี่ยจากบนลงล่างที่เขียนในหน้านี้ก่อนน่าจะดีกว่า นะครับ อย่างถ้าใครเลือกจะใช้กองทุนรวมก่อนอย่างนี้เนาะสมมติว่าเราก็ไปเจอข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งว่าเราก็ยังเลือกกองทุนรวมไม่เก่งอาจจะเริ่มจากพวกกองทุนดัชนีก็ได้ครับกองทุนดัชนีก็คือพวกเนี่ย SET 50 SET 100หรือว่าถ้าใครคิดว่าอยากมีหุ้นต่างประเทศด้วยนะกองทุนรวมดัชนีหุ้นต่างประเทศก็มีเยอะแยะนะครับหุ้นสหรัฐหุ้น กระทั่งหุ้น tech นะใน NASDAQ ยังมีกองทุนดัชนีหุ้นเทคโนโลยีเลยนะครับเราอาจจะเริ่มจากพวกนี้ก่อน ก็ได้เป็นกองทุนรวมหุ้นอย่างง่ายก่อนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แบ่งมาศึกษาเนาะสุดท้ายเนี่ย มือคือเราไม่มีทางตอบได้ล่วงหน้าครับว่า ตัวเราเองเนี่ยเราจะ เครื่องมือไหนกันแน่ที่จะเป็นเครื่องมือหลักของเรา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่เคยทำมันอย่างจริงจังเลยในสักเครื่องมือ นะครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าสุดท้ายเราจะจบที่ไหน ก็ทำมันทุกทางแหละนะครับเพียงแต่เริ่มจากตัวง่ายๆก่อน เนาะอย่างบางคนเนี่ยนะครับวิเคราะห์ศึกษาไปนะหุ้นรายตัวทำไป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 ก็ค้นพบสัจธรรมครับว่า ไม่รอดว่ะทำไม่สู้กองทุนหุ้น นะครับถ้าไม่สู้กองทุนหุ้นก็จะไปทำเองทำไม <laughs> ก็กลับมาที่กองทุนรวมหุ้น นะครับก็เสียค่าธรรมเนียมให้เขา นิดนึงนะครับแล้วก็ได้มีคนมาช่วยบริหารให้ นะครับก็ลองดูนะครับทีนี้ ถอยกลับมาที่คำถามของน้องเนี่ย ดูซิว่ามีประเด็นไหนที่ยังไม่ได้ตอบไหมหรือว่ายังตกหล่นอะไรไหมนะครับ ผมว่าไม่มีอะไรนะ จริงๆเห็นแค่คำถามแบบนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วอะครับ มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีก็คือน้องเพิ่งเงินเดือนเท่านี้ใช่ไหมออมได้หนักขนาดนี้สนใจจะเริ่มต้น ในทางที่ advance ขนาดนี้ ดีแล้วนะครับ ก็ขอให้ keep momentum ตรงนี้ไว้ต่อไปอะนะครับ ค่อยๆ เพิ่มรายได้ให้มันมากขึ้นเนาะจริงๆไม่ต้องค่อยๆก็ได้ครับรีบๆเลยก็ได้ครับ มันก็จะช่วยเพิ่มพลังให้เราได้ดีขึ้นเนาะจัดเงินให้เป็นสัดเป็นส่วน นะครับอย่าลืมเรื่องเงินสำรองอย่าลืมเรื่องพวกความเสี่ยงต่างๆแล้วกันเนาะประกันอะไรก็ดูไว้บ้าง นะครับพยายามอุดรูรั่วด้านหลังให้มันครบอะครับเวลาจะลงทุนมันจะได้ลงทุนแบบ สบายๆเนาะไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง นะครับก็ขออวยพรให้ได้มี อนาคตที่ดีทางการเงินนะครับแล้วก็มีความสุขกับการ ลงทุนนะครับ ตัวผมเอง ยังคิดย้อนกลับไปตอนที่เพิ่งเริ่มนะ เมื่อ 15-16 ปีที่แล้วผมยังรู้สึกว่า ทุกๆวันของการลงทุนมันคือแบบ มันสนุกนะครับ เสียหายก็ไม่เป็นไรมากเพราะว่าเราเพิ่งลงทุนไม่กี่พันบาทอะผมเองก็เริ่มต้น 5,000 บาทเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างคือการเรียนรู้หมดแต่จนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับจนปัจจุบันนี้พอร์ตมันใหญ่ขึ้นเยอะไงบางทีการลงทุนทุกวันก็ไม่ได้มีความสุขนะครับ <laughs> วันไหนหุ้นตกเยอะพอร์ตตกเยอะก็ทุกข์เยอะนะเพราะว่า มันเริ่มมีอิทธิพลกับชีวิตเราเยอะนะครับดังนั้นก็น้องก็ตักตวงในช่วงแรกไปแล้วกันนะใช้ช่วงที่เรามี passion ดีๆศึกษาให้มันได้เยอะครับ เราจะได้มีฝีมือติดตัวไว้วันหนึ่งที่เงินเราใหญ่ขึ้นเนาะ เราจะได้เอาตัวรอดได้นะครับ ก็ ลากันเท่านี้ดีกว่านะครับท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมก็ส่งมาได้ที่อีเมลนี้นะครับผมก็จะพยายามตอบให้ครบทั้งหมดนะครับยกเว้นว่ามันละเอียดจริงๆผมจะตอบกลับไปว่าผมตอบไม่ไหวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ